รัฐมนตรีศึกษาแท็กทีมตำรวจ หนึ่งสี่แปดสี่ โรงพัก เดินหน้าเชิงรุก ร่วมฝ่ายปกครอง บูรณาการการเฝ้าระวังป้องกันฟื้นฟูสถานศึกษา นักเรียนต้องปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ที่กระทรวงศึกษาธิการถนนราชดำเนินนอกเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีที่ปรึกษาพิเศษตรเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้เป็นผู้แทนตรเข้าร่วมพิธีเปิดงานความร่วมมือและปฏิบัติการตรวจร่วมนักเรียนปลอดภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและข้าราชการเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงความร่วมมือการปฏิบัติการตรวจร่วมในครั้งนี้เป็นโมเดลการทำงานแบบบูรณาการระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมทั้งหน่วยภาคีเครือข่ายในพื้นที่บูรณาการเฝ้าระวังทำงานร่วมกันในการดูแลช่วยเหลือ ไปจนถึงการป้องกันและฟื้นฟูโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือนักเรียนต้องปลอดภัยและมีความสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอให้ทุกสถานีตำรวจทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานีร่วมกับภาคีเครือข่ายสร้างกลไกและสร้างความเชื่อมั่นในการปกป้องดูแลนักเรียนเพื่อนำไปสู่การยกระดับความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างยั่งยืนต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน